สวัสดีครับ เส้นทางมาร้าน Rust Shield นะครับ สาขาสมุทรสงครามนะครับ อาอยู่บริเวณเส้นลาดใหญ่นะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นอนุสรณ์สถานแฝดอินจันทร์นะครับผม ลูกค้าครับ มุ่งหน้า ไปทางลาดใหญ่นะครับผม ร้านเนี่ยทำการทุกวันนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดทำการ ทุกวัน ไม่ต้องจองคิวนะครับผมลูกค้าที่จะมาใช้บริการพ่นกันสนิม หรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง flushing เครื่อง flushing เกียร์เปลี่ยนถ่ายของเหลวเนี่ยครับมาได้เลยเปิดทุกวันไม่ต้องจองคิวนะครับผมลูกค้าขับมาเรื่อยๆสังเกตว่าด้านหน้าจะมี Global House อยู่นะครับผมลูกค้าขับมาเรื่อยๆตามเส้นลาดใหญ่เลยถ้าเป็นคนพื้นที่เนี่ยก็จะเข้าใจ ได้ดีว่าร้านอยู่ตรงไหนสำหรับท่านที่ไม่ใช่คนพื้นที่ก็ดูพิกัด Google Map ปักหมุดได้เลยจะอยู่บนลิงก์ของ YouTube นี้นะฮะลิงก์นี้จะเป็นลิงก์ YouTube ให้กดดูลูกค้ากดดูเนี่ยจะเข้าใจโดยง่ายนะครับลูกค้าขับมาเรื่อยๆนะผมขวามือเนี่ยครับก็จะเป็นบ้านเอื้ออาทร ลาดใหญ่นะครับเป็นคนพื้นที่ก็เข้าใจดีอยู่แล้วนะครับผมขวามือคือบ้านเอื้ออาทรลาดใหญ่ นะครับ ลูกค้าขับตรงมานิดนึงนะครับซ้ายมือก็จะเป็นบ้านคลาสสิกนะฮะที่ลูกค้าบางท่านเคยมานั่งกินอยู่แล้วนะครับผมอ่าเราขับเลยมานิดนึงสังเกตขวามือเป็น Global House นะครับผม ขับเลยป้าย Global House แค่นิดเดียวนะครับผม ลูกค้า จอดเลยครับ ร้านอยู่ตรงนี้ครับผม นี่นะครับ นี่เป็นศูนย์พ่นกันสนิมนะครับผม ส่วนท่านที่ต้องการใช้บริการน้ำมันเครื่องก็ อยู่ติดกัน อยู่ตรงนี้นะครับผม สังเกตง่ายนะครับมีสิบสามตัวแบบนี้บริการถ่ายน้ำมันเครื่อง จริงเครื่องมาที่เกียร์ล้างท่อร่วมไอดี remap นะครับผม สำหรับท่านที่มาจากบางแก้วนะครับ เข้าพระรามสองมาจากบางแก้วตรงมาข้ามทางรถไฟมาเจอไฟแดงเลี้ยวซ้ายลูกค้าก็จะมาเส้นนี้เหมือนกันนะครับผมสำหรับท่านที่เป็นคนพื้นที่อยู่แล้วมาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ใช่พื้นที่คนพื้นที่ รบกวนดูปักหมุด Google Map ปักหมุดให้แล้วนะครับลูกค้าจะมาจอดที่หน้าร้านนี้พอดีครับผม นะครับขอบคุณมากครับ